สวัสดีครับ พบกับผมแซมตอสามเหลี่ยมนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูตอสามเหลี่ยมที่กำลังจะออกหน่อกันนะครับ จะพามาดูว่าเขาจะออกตรงไหนบ้าง วันนี้มีตัวอย่าง 2 กระถางนะครับ 2 ต้นนะครับ 2 ตอ วันนี้ก็จะพามาดูตอนี้ก่อน ตอนี้เมื่อก่อนเคยออกในห้อง แล้วเขาเป็นตอ seedling นะครับ อันนี้เป็นร่องรอยของการหักนะครับ <laughs> แฟนผมเอาออกไปแล้วนะครับผม วันนี้ก็เลยมาลุ้นกันว่า เอ๊ะถ้าไม่ออกตอนนี้นะครับ ปกติจะออกตามตาตรงนี้นะครับ แต่แฟนผมทำลายตาไปแล้ว แล้วเขาจะออกตรงไหนวันนี้เรามาสังเกตดูกันนะครับ ทุกคนสังเกตเห็นไหม ส่วนมากนะครับเขาจะออกตามตาพวกนี้แหละครับ แต่โดยปกติแล้วนะครับ เขาก็จะออกตาที่สูงที่สุดนะครับ ก็จะออกตาที่สูงที่สุดก็จะอยู่นี่ครับ หน่อตามสี่ตานี่ครับ ก็มองมองดูแล้วนะครับ ทุกคนอาจจะสังเกตเห็นว่านี่นะครับก็คือหน่อที่กำลังจะออกมาเป็นหน่อใหม่นะครับ ส่วนหน่อนี้นะครับไม่เคยออกเลยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเขาอ่อนมากๆ แล้วเขาบางมากๆ เหมือนเขาจะตายครับ เมื่อก่อนเขาเหี่ยวนะครับ เพราะว่ารากเขาไม่เดิน วันนี้ก็เลยมาชำต่อขยับ ตอนนี้รากเขาเดินดีแล้วนะครับ เขาก็เลยอวบ อวบมากอย่างที่เห็นเนี่ยครับ พอเขาอวบเขาเลี้ยงตัวเองได้ดีแล้ว เขาก็สร้างหน่อขึ้นมาให้เรา นี่นะครับ หน่อที่เห็น นี่กำลังจะออกมาใหม่ นี่นะครับ ถึงข้างบนนี้จะไม่มีตา แต่เขาก็จะออกตรงนี้นะครับ ก็รอดูกันนะครับว่าเขาจะเป็นยังไง นี่แล้วมาดูตอตรงนี้นะครับ เห็นไหม เห็นรากเขาไหมครับ รากเขาออกตรงนี้ครับ <laughs> ใกล้ๆดินนะครับ รากไม่ใช่จะออกที่ใต้ก้นอย่างเดียวนะครับ อันนี้ที่โคนก็ยังมีรากนะครับ เดี๋ยวเราคุมเขาไว้ ให้เขางอก เป็นไงครับ นี่หน่อ วันนี้ก็พามาดูนะครับ บรรยากาศ พามาดูหน่อนะครับ ว่าเขาจะออกหน่อตรงไหน เนี่ยครับ หน่อที่เขาจะออกเขาก็ออกตรงตาสูงที่สุดเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็มาพามาดูตำแหน่งของหน่อใหม่ที่จะออกนะครับ ว่าเขาจะออกตรงไหน เนี่ยนะครับ ใครอยากรู้อะไรอยากถามอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาที่ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube แซมตอสามเหลี่ยม แล้วก็กดถูกใจเพจ Facebook แซมตอสามเหลี่ยมกันด้วยนะครับ แล้วผมจะมีคลิปดีๆมาให้ทุกคนนะครับ มาฝากทุกคนเป็นประจำเลย วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม